สีดำนี่เท่าไหร่นะอาจารย์
สีดำสองหมื่น
สีดำสองหมื่นนะครับ
สีสีหยกสามหมื่น
ครับ
สีทองสามหมื่น
สีทองอย่างนั้นสามหมื่นนะครับ
ใช่
ยังยังมีอยู่นะครับถ้า
ยังมีอยู่ยังมีอยู่
เพื่อนๆอยากได้นะครับก็มาได้นะครับที่วัด ที่วัดสวนหลวงนะครับ ก่อนจะชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับและก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งไว้แจ้งเตือนด้วยนะครับขอบคุณนะครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับอย่างเป็นทางการนะครับ ตอนนี้ผมกำลังนั่งรถสองแถวอยู่ที่แม่กลองนะครับเพื่อนๆสมุทรสงครามนะครับ การเดินทางวันนี้นั่งรถสองแถวนะครับ ตอนมาจากกรุงเทพผมก็นั่งรถตู้นะเพื่อนๆที่บางปะแก้วแล้วก็มาลงแม่กลองแล้วก็ต่อด้วยรถสองแถวดำเนินนะครับ วันนี้ จุดหมายเราอยู่ที่วัดสวนหลวงนะครับ หลังจากลงรถสองแถวแล้วนะครับผมก็เห็นป้ายวัดนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าวัดจะอยู่ลึกหรือเปล่านะครับ แต่ที่แน่ๆตอนนี้ผมเดินข้ามสะพานข้ามคลองมาแล้วนะครับ ไกลมากเพื่อนๆ วันนี้ มี เอฟ ซี เขาแนะนำวัดนี้มานะครับ ผมก็ มาให้จัดให้แล้วนะครับดูเส้นทางการเดินนะครับ ป้ายวัดอยู่ติดถนนก็จริงนะครับแต่ไม่รู้ระยะ ทางจะ ยาวไกลแค่ไหนนะครับดูเพื่อนๆบรรยากาศวันนี้แดดเปรี้ยงเลย เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไป วัดพี่จุกกุมารเทพนะครับวัดสวนหลวงอัมพวานะครับเพื่อนๆที่เพื่อนๆเห็นนั่นไม่ใช่ไอ้ไข่นะครับ เป็นพี่จุกกุมารเทพของวัดสวนหลวงนะครับ วันนี้ตามผมมาเลยนะครับ เดินมาลึกมากเพื่อนๆเห็นแล้วครับป้ายวัดครับ ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่มาวัดนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเดินเข้าไปพร้อมกันนะครับ วัดสวนหลวงนี้มีอายุเก่าแก่อายุกว่าสามร้อยปีนะครับเพื่อนๆสร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายนะครับ ไม่ปรากฏชื่อผู้สร้างชัดเจน ภายในอุโบสถมีหลวงพ่อจักรนารายณ์นะครับพระพุทธรูปโบราณปูนปั้นนะครับประดิษฐานอยู่และก็ นี่ครับเพื่อนๆเจดีย์โบราณสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายนะครับอยู่ข้างโบสถ์นะครับ แล้วก็มีกุฏิสงฆ์ที่สร้างในสมัยรัชกาลที่ห้าแห่งเดียวในจังหวัดนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะ ขึ้นป้ายให้จองวัตถุมงคลนะครับก็คือ พี่จุกกุมารเทพนะครับ นี่ครับ รายนามคณาจารย์ที่มาปลุกเสกนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆชมวัตถุมงคล ของทางวัดนะครับ ว่าราคาจะประมาณไหนนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆ เข้าไป ขอพรพี่จุกกุมารเทพนะครับเพื่อนๆที่อยู่คู่กับวัดมานานนับร้อยปีมีประวัติความเป็นมาน่าสนใจนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ ตรงนี้เป็น วัตถุมงคล ตามตำนานเล่าว่า บริเวณหน้าวัดสวนหลวงเป็นโค้งน้ำของลำน้ำแม่กลองนะครับแล้วเกิดน้ำวน ทำให้ชาวบ้านไปพบท่อนไม้แกะสลักรูปเด็กเปลือยกายผมจุกเป็นเนื้อไม้ตะเคียนสีดำมันนะครับ สูงประมาณสามฟุต มือขวาหงายฝ่ามือ ส่วนมือซ้ายคว่ำฝ่ามือ มีสายประคำสร้อยสังวาลห้อยคอเพียงเส้นเดียวลอยมาติดอยู่หน้าวัดนะครับ จากวันนั้นเป็นต้นมาจึงได้เกิดเรื่องราวของพี่จุกกุมารเทพแห่งวัดสวนหลวง ปัจจุบันองค์จริงตั้งอยู่ที่กุฏิเจ้าอาวาสนะครับนี่ครับองค์จริงเลยนะครับเพื่อนๆแล้วทางวัดก็สร้างองค์จำลองขึ้นมาตั้งไว้ที่วิหารให้ผู้คนมากราบไหว้ขอพรแทนองค์จริงนะครับ ส่วนใหญ่ที่ผู้คนมาขอพรกับองค์พี่จุกกุมารเทพก็จะเป็นเรื่อง เกี่ยวกับอาชีพการงานแล้วก็ค้าขายขายที่ดินจนถึงเรื่องโชคลาภนะครับ บูชาเท่าไหร่หรอครับ
อ๋อเสื้อสีดำสองหมื่นสีหยกสีทองสามหมื่น
นี้พุทธคุณเกี่ยวกับอะไรครับ
เอ่อค้าขายโชคลาภ
อ๋อค้าขายนะครับ
เอ่อการงานโชคลาภค้าขาย
สีดำนี่เท่าไหร่นะอาจารย์
สีดำสองหมื่น
สีดำสองหมื่นนะครับ
สีสีหยกสามหมื่น
ครับ
สีทองสามหมื่น
สีทองอย่างนั้นสามหมื่นนะครับ
ใช่
ยังยังมีอยู่นะครับถ้าเพื่อนๆอยากได้นะครับก็มาได้นะครับที่วัด
ยังมีอยู่ยังมีอยู่
ที่วัดสวนหลวงนะครับ แบบเป็นไม้เหรออาจารย์
เป็นไม้ห้าหมื่น
เป็นไม้ห้าหมื่นนะครับแบบนี้นะครับ นี่ราคาห้าหมื่นใช่ไหมครับ
ห้าหมื่น ห้าหมื่นมีเท่านั้นแหละ
ตรงนี้ห้าหมื่นนะครับ
จ้ะ
ตรงนี้ห้าหมื่นนะครับ
สีดำสีดำก็สองหมื่นดำใหญ่อะ
ดำใหญ่นี่เหรอครับ
นู่นนู่นใหญ่นู่นอ่าสองหมื่น
โอ้ ไอ้นู้น นี้สองหมื่นนะครับ
อันนี้ก็เหรียญเนี่ยเหรียญทรงจำปี
นี่เป็นพิธีพุทธาภิเษก
อ่าใช่ สายเฟกเนี่ยเหรียญเนี่ย
อ๋อนี่เป็นเหรียญรุ่นใหม่เหรอครับ
อ่าเหรียญทองจำปี
อ๋อหนึ่งร้อยนะครับ นี้หกร้อยนะครับเหรียญ รุ่นพี่จุกพาให้รวยรวยนะครับ หลวงพ่อใหม่วัดสวนหลวง อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามนะครับเพื่อนๆนี่ครับ เป็นเนื้อทองแดงหน้ากากทองนะครับ และกรอบรูปนี้เท่าไหร่ครับอาจารย์
ก็สามพัน
นี้สามพันนะครับ
อ่านั่น อะไรนะเจิมในพิธี
อ๋อนี่เจิมในพิธีแล้วครับ
เจิมในพิธี อันนี้ชุดชุดกรรมการ
กรรมการนี่พันห้านะครับ สามเหรียญเหรออาจารย์
สามเหรียญ
สามเหรียญนี่พันห้านะครับ นี่สามพันห้านี่เป็นเนื้อเงินเหรอ
อ่า เงินลงยา
เนื้อเงินลงยา
ถ้าถ้าไม่ลงยาสามพัน
อ๋อ ถ้าลงยานี้สามพันห้าถ้าไม่ลงยาสามพันใช่ไหมครับ ไม่ลงยาสามพันนะครับ
แต่ถ้าชุดใหญ่หมื่นหนึ่ง
นี่ชุดใหญ่นะครับหนึ่งหมื่นบาท
นี่ห้าเหรียญหนึ่งหมื่นบาท
มีห้าเหรียญนะครับ
ครบแล้ว
ครับผม ตรงนี้สามร้อยนะครับไว้ตั้งหน้ารถนะครับ สำหรับพี่จุกกุมารเทพนะครับ วัดสวนหลวงนะครับเพื่อนๆ สามร้อยนะครับ และตรงนี้ก็สามร้อยนะครับได้เชือกด้วยนะครับเป็นเชือกถัก ตรงนี้คู่นะครับคู่ละพันสองนะครับ คู่หนึ่งพันสองนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้ห้าร้อยนะครับ นี้เป็นคู่หกร้อยนะครับมีสีทองกับสีรมดำนะครับ มาตรงนี้พันห้านะครับเพื่อนๆนี่ พันห้า นี้ หนึ่งพันนะครับ มีสีทองแล้วก็ลมดำนะครับ สำหรับพี่จุกกุมารเทพนะครับ ของวัดสวนหลวงนะครับเพื่อนๆ ไม่ใช่ไอ้ไข่นะครับ นี่ก็หนึ่งพันนะครับ นี่แปดร้อยเพื่อนๆผมเห็นครั้งแรกนึกว่าวัตถุมงคลไอ้ไข่นะครับไม่ใช่นะครับเพื่อนๆนี่หนึ่งพันนะครับ นี้หกร้อย เป็นคู่นะครับ มาตรงนี้ก็หนึ่งพัน นี้แปดร้อย นี้หนึ่งพัน นี้สามพันนะครับเพื่อนๆนี้สามพัน อยู่ที่เนื้อ ผมว่าอยู่ที่เนื้อนะครับราคาจะแตกต่างกัน นี่ครับ เนื้อว่านนะครับ สมเด็จวัดสวนหลวงเก้าสิบเก้าบาทนะครับแล้วก็มีเหรียญ นี้ สองพัน มีเหรียญตั้งแต่ สองพัน สามพัน นะครับ นี่น่าจะเป็นเหรียญเก่านะ นี่ ห้าพัน ก็มีได้สามองค์นะครับ ได้สามองค์ นี่ลงยา พี่จุกสองร้อยปีสามเจ็ดนะครับ เป็นเนื้อผงนะครับ นี้สามร้อยปีห้าหก ปีห้าหกสามร้อยนะครับ นี้ห้าร้อย นี่ห้าร้อยนะครับ ตรงนี้สองร้อยนะครับก็จะเป็นปลอกเหมือนตะกรุดนะครับ มี สำหรับห้อยคอนะครับ นี้สองร้อยนะครับ นี้สองร้อยนะครับเพื่อนๆนี่ เป็นปอกตะเหมือนปอกตะกรุดนะครับ นี้ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบก็จะเล็กลงมาหน่อยนี้หนึ่งร้อยนะครับ หนึ่งร้อยนี่น่าจะเป็นเหรียญลงยานะ นี่ นี้สามร้อยนะครับร้อยองค์ นี่ นี้สองร้อยนะครับปลุกเสกสิบสามปีนะครับสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นะครับ ร้อยห้าสิบ เป็นล็อกเก็ต แบบนี้สองร้อยนะครับ ตั้งหน้ารถนะครับ แบบตั้งหน้ารถ นี่ละคู่ละสี่ร้อยนะครับเพื่อนๆนี่ พ่อจันที่มาสามร้อยนะครับ นี้รูปถ่ายรูปถ่ายห้าร้อยครับเพื่อนๆ นี่รูปถ่ายห้าร้อย นี่ก็เป็นราคาวัตถุมงคล จากวัดสวนหลวงเลยนะครับ นี่ เป็นกำไลก็มีครับเพื่อนๆสี่ร้อยนะครับ
มา
พี่จุกกับจันที่มา
พี่จันที่มา
อ๋อพี่จันที่มา
อ่าเป็นน้องสาวพี่จุก
ลอยน้ำมาเหรอครับ
อ่าลอยน้ำมาทั้งคู่เลย
ถ้าบูชาก็เกี่ยวกับไอ้ค้าขายใช่ไหมครับ
ค้าขายการงานโชคลาภ
ค้าขายการงานโชคลาภนะครับ
อ่า
วิธีไหว้บูชาพี่จุกกุมารเทพนะครับเขาก็ให้จุดธูปเก้าดอกแล้วก็ตั้งนะโมสามจบแล้วท่องคาถาบูชาพี่จุกสามครั้งนะครับจากนั้นก็อธิษฐานขอพร สิ่งสำคัญเราต้องศรัทธานะครับเพราะความศรัทธาจะนำมาสู่ความสำเร็จและแสงสว่างในชีวิตนะครับ สำหรับคาถาบูชาพี่จุกกุมารเทพนะครับ กายะพุทโธ นะมะพุทโธนิมิตพุทโธ สุญญพุทโธอรหังพุทโธ ภควาตินะครับ พี่จุกเป็นเทพไม่ใช่พวกมนต์ดำแบบกุมารทองนะครับ เวลาเดินทางไปไหนมาไหนก็ต้องจุดธูปขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทาง พี่จุกเข้าไปทุกที่ กินก็กินพร้อมเรานะครับฉะนั้นแล้วอย่าได้กังวลนะครับ สำหรับสถานที่ตั้งวัดสวนหลวงก็อยู่ตำบลสวนหลวงอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ บริเวณวัดนะครับบรรยากาศดีเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆติดแม่น้ำแม่กลองนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นวัดบางกาพร้อมนะครับของหลวงพ่อคงนะครับที่มองเห็นอยู่นะครับ นี่ครับบรรยากาศ วันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามมารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ